สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูลูกชิ้นไก่ค่ะ ลูกชิ้นไก่ที่มีความเนื้อเด้งๆนะคะ แต่เป็นลูกชิ้นเอ็นไก่ เพราะว่าเราใช้วัตถุดิบนะคะ ไก่ที่มีทั้งเอ็นทั้งหนังอะไรรวมอยู่ด้วยเลยค่ะ ก็จะไม่มีความเรียบเนียนนะคะ เพราะว่ามันมีเอ็นไก่อยู่ในนั้นด้วย และทำง่ายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะวัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือเนื้อไก่สับที่เราซื้อแบบสับมาแล้วมีเอ็นติดด้วยค่ะ ต่อไปก็เป็นน้ำแข็ง แป้งมัน แล้วก็ผงฟูค่ะ แล้วก็น้ำมันหอย สามเกลอค่ะที่มีรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยตำให้ละเอียดค่ะ แล้วก็เกลือ น้ำตาลทราย ผงปรุงรสรสไก่ค่ะ แล้วทั้งหมดก็มีเท่านี้ค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เราเตรียมเครื่องบดนะคะใส่เนื้อไก่บดลงไป เราก็จะแยกนะคะ ปั่นครึ่งนึงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องปั่นจะกำลังไม่พอนะคะ เดี๋ยวจะพังซะก่อน จากนั้นก็ใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ น้ำแข็งก็ใส่พอประมาณนะคะ แล้วก็ปิดฝาเตรียมปั่นค่ะ ทำไมต้องใส่น้ำแข็งคะ เพราะว่าน้ำแข็งจะทำให้ลูกชิ้นไก่ของเรามีความเด้งค่ะ ขั้นตอนตรงนี้เราก็ปั่นไปก่อนค่ะ ปั่นไปจนกว่าเนื้อไก่จะมีความละเอียด เนื้อไก่จะมีความเนียนนะคะ เราก็จะพอแล้ว เพราะว่าเราต้องการความละเอียดที่เท่านี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ส่วนผสมอื่นๆลงไปนะคะ ใส่อย่างละครึ่งค่ะ เพราะว่าเราจะปั่นทั้งหมดสองครั้งค่ะสามเกลอนะคะ บางคนก็ยังไม่รู้จักนะคะ ก็จะมีรากผักชีกระเทียม แล้วก็พริกไทยในปริมาณที่เท่าๆกัน ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ก็จะเรียกว่าสามเกลอ และตรงนี้นะคะ ส่วนใครที่ชอบเป็นผงชูนะคะ ก็สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ค่ะจากนั้นเราก็จะทำการปั่นค่ะ ปั่นให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ แล้วก็เช็คดูด้วยว่าลูกชิ้นไก่ของเรานะคะ ที่เราปั่นเนี่ย เนื้อได้หรือยัง เดี๋ยวเราจะเปิดฝามาว่าเราจะเอาความเนียนของเนื้อไก่ที่เท่านี้ค่ะ มันจะไม่ได้ละเอียดไปมากกว่านี้แล้วนะคะ เพราะว่าเนื้อไก่ของเรามีส่วนผสมของเอ็นด้วยแล้วก็หนังด้วยนะคะ เราซื้อมาเป็นแบบที่ อ่า ที่เขาปั่นมา เพราะฉะนั้นเราดูแล้วมันมีเอ็นไก่ติดมาด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้เนื้อเนียนจริงๆ เราก็ไปซื้อส่วนของอกไก่มาทำค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดที่เราได้บดทั้งหมดค่ะ ก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะนำไปแช่ตู้เย็นเป็นเวลา สี่สิบห้าถึงหนึ่ง ชั่วโมงค่ะ แล้วก็รวบรัดตัดมาที่อันนี้คือแช่เย็นครบ สี่สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะเอาเขาออกมา ทีนี้เราจะนำไปปั่นต่ออีกก็ได้ หรือว่าเราจะใช้มือขยำขยำอีกก็ได้ แต่เราขอใช้เป็นมือขยำนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกชิ้นหมูแนะนำให้อ่าปั่นก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้มือขยำแล้วเรารู้ว่าเราขยำได้ดีนะคะ เราก็ใช้มือก็ได้ค่ะ ตรงนี้ค่ะเราจะขยำไปประมาณ สิบ นาทีนะคะ แล้วนี่ก็คือเนื้อไก่ที่เราจะนำไปทำเป็นลูกชิ้นแล้วค่ะ เราก็จะตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ แล้วก็ใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ ค่อนไปทางกลาง และเมื่อน้ำอุ่นๆเริ่มร้อนนะคะ ให้เราหยิบไก่นะคะ ไก่ที่เราได้บดไว้นะคะ จับบีบ แล้วก็ปิ้นออกมามันจะเป็นรูปวงกลมค่ะ ให้เราใช้ช้อนนะคะ ตักเขาออกมาค่ะ เขาก็จะเป็นลูกวงกลมเป็นเหมือนลูกชิ้นเลย ขั้นตอนตรงนี้นะคะเพื่อนๆ น้ำจะไม่เดือดจัดๆ แค่พออุ่นๆนะคะ ร้อนๆ เลี้ยงไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ อย่าให้น้ำเดือดนะคะ ถ้าน้ำเดือดเมื่อไหร่เนี่ย ลูกชิ้นจะแตกได้ค่ะ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆค่ะในขั้นตอนนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกไหนเขาค่อยๆสุกนะคะ เขาจะค่อยๆลอยขึ้นมาลอยขึ้นมาค่ะ ตรงนี้ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนในการทำลูกชิ้นไก่นะคะ ขั้นตอนนี้ถือว่าสนุกที่สุดค่ะ เห็นไหมคะ บีบขึ้นมาแล้วก็ตาก จะเห็นถึงได้ว่าตอนบีบขึ้นมานะคะ มันจะมีแบบว่าเห็นถึงความเป็นเอ็นนะคะ ติดอยู่ที่ลูกชิ้น เห็นไหมคะ เป็นขาวๆ ส่วนลูกนี้ค่ะก็จะเห็นเอ็นนะคะชัดเลย นี่ค่ะเราก็จะทำการตักเขามาเป็นกลมๆนะคะแล้วก็หยอดลงไป เพื่อนๆจะสังเกตได้นะคะว่าน้ำจะอุ่นๆนะคะ น้ำจะไม่เดือดเลย เราก็จะเลี้ยงเขาไว้แบบนี้นะคะ จนกว่าเขาจะสุกหมดแล้วเขาก็จะลอยขึ้นมาค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าลูกชิ้นของเราทั้งหมดก็ลอยขึ้นมาแล้วก็สุกหมดแล้วค่ะ เราก็จะทำการตักเขานะคะ ขึ้นมาน็อกในน้ำเย็นค่ะ น้ำเย็นจัดเลยนะคะ ที่มีน้ำแข็ง เพื่อที่ลูกชิ้นของเราจะเด้งมากขึ้นอีกค่ะ นี่ก็เตรียมน้ำแข็งไว้นะคะ ก็นำมาน็อกค่ะ น็อกไว้สักพักหนึ่งเลยค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าลูกชิ้นเอ็นไก่ของเรานะคะ มีความเด้งมากขนาดไหนค่ะ เดี๋ยวหยิบมาเลยค่ะ หนึ่งลูกค่ะ บีบให้ดูเลยนะคะ มีความเด้งดึงดังมากเลย ก็คือขั้นตอนนี้นะคะ สุดท้ายเลยในการน็อกน้ำแข็งเพื่อนๆห้ามพลาดนะคะ ตรงนี้ไม่ได้จริงๆห้ามพลาด บางคนนะคะ ต้มเสร็จแล้ว แล้วก็รับประทานเลย แล้วก็บ่นว่าลูกชิ้นไม่เด้งนะคะ ก็เป็นเพราะว่าพลาดเทคนิคและขาดตรงนี้ไปค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำลูกชิ้นไก่ค่ะ ก็เป็นลูกชิ้นที่ไม่ธรรมดาด้วยนะคะ ก็คือลูกชิ้นเอ็นไก่นั่นเองค่ะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้อร่อยแบบบ้านๆไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ